មើលធ្នូខ្ញុំមកហើយណាតារបាត់តែឆ្នាំនឹងមីយ៉ាន់ម៉ាអត់បានចូលថប់ទេតែឯងចាំមើលត្រៀមហឹមមើលណាស្រឡាញ់ប្លង់ណាស្រឡាញ់ជ្រុងណាដាក់ឲ្យ
แม่อะไรของคนเขมรเขาครับเนี่ย ประเทศไทยเราอุตส่าห์บล็อกไม่ให้คนเขมรสามารถดูรายการ Miss Grand International ได้แล้วแท้ๆ ก็ยังอุตส่าห์ทะลุบล็อกเข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วในตอนแรกไหนบอกว่าจะแบนมิสแกรนด์ไง แล้วที่แปลกไปกว่านั้นนะครับ คือนางงามกัมพูชาไม่ได้โผล่เข้ามาประกวด แต่ก็ยังอุตส่าห์เชียร์ให้นางงามเมียนมาชนะซะอย่างนั้นเอากับเขาสิ ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอกคนนี้ คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคน ได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที่โดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ค่อนข้างจะแปลกของคนเขมรเขานะครับ ซึ่งต้องขอเท้าความไว้นิดนึงนะครับว่าก่อนหน้านี้ประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมา มันเคยมีดราม่าฉ่ำๆเกิดขึ้นที่กัมพูชาก็คือในตอนนั้นเนี่ยกัมพูชาต้องรับหน้าที่ในการเป็นเจ้าภาพ แล้วก็เป็นสถานที่เก็บตัวให้กับรายการ Miss Grand International นะครับ เพียงแต่ด้วยความที่จัดการอะไรไม่ได้เลย สุดท้ายนะครับ ทางณวัฒน์เนี่ยก็เลยสั่งยุติบทบาทของทางกัมพูชา ในการเป็นเจ้าภาพแล้วก็สั่งให้สาวงามทั้งหมดเนี่ยบินมาที่ประเทศไทยแทนนะครับ มันก็เลยทำให้คนเขมรเนี่ยเดือดร้อนกันเป็นอย่างมาก มีการด่าทอสารพัดโดยเฉพาะทางบอสณวัฒน์นั่นแหละ หาว่าจงใจทำให้คนเขมรนั้นต้องอับอายอะไรโน่นนี่นั่น แล้วมันก็เลยทำให้มิสแกรนด์กัมพูชาของพวกเขาเนี่ยถอนตัวไปในตอนนั้นด้วยเลยนะครับ เพียงแต่เรื่องมันก็ไม่ได้จบง่ายๆแค่นั้น มีทัวร์เขมรเนี่ยมาทำแคมเปญพยายามที่จะลุมรายงานเพจมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลให้บินไปให้ได้นะครับ แต่สุดท้ายทางแอดมินเพจมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยก็เลยตัดสินใจบล็อก IP คนที่อยู่ในประเทศกัมพูชาซะ ไม่ให้พวกเขาเข้ามาดูรายการนี้ได้อีก มันก็เลยยิ่งทำให้คนเขมรเนี่ยเป็นเดือดเป็นร้อนกันหนักกว่าเดิม 2 เท่า เพราะรายการ Miss Grand International พวกเขาชอบดูกันมาก ถึงแม้ปากจะบอกว่าจะไม่ให้มีคำว่า Miss Grand อยู่ในกัมพูชาอีกต่อไป และหลังจากนี้รายการ Miss Grand จะไม่มีโอกาสเข้ามาปรากฏที่กัมพูชาอีกต่อไปเช่นกัน คนเขมรทุกคนจะต้องร่วมมือร่วมใจกันแบนรายการ Miss Grand นี้ เพียงแต่อย่างที่บอกนะครับในความเป็นจริงและณปัจจุบันนี้คนเขมรถึงบอกว่าจะแบนก็แบนได้เพียงแค่ปากนะครับ เนื่องจากยังมีคนเขมรหลายต่อหลายคน โดยเฉพาะคนเขมรที่เป็นเพศทางเลือก อันนี้คือชอบมากๆกับรายการมิสแกรนด์ถึงขนาดที่ว่าปากบอกจะไม่ดูรายการมิสแกรนด์แต่ตัวเองเนี่ยก็ยังอุตส่าห์เปลี่ยน IP หรือบางคนก็ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงติดตามสถานการณ์ของรายการ Miss Grand International อยู่เหมือนเดิม แถมมีการไลฟ์สดดูกันแบบฉ่ำๆเลยนะครับ ทั้งที่ในตอนนี้ตัวแทนของกัมพูชาก็ไม่ได้มีโผล่เข้ามาปรากฏอยู่แล้ว พวกเขาเนี่ยก็เลยหันไปเชียร์นางงามเมียนมาแทนซะอย่างนั้น โอ้โห แล้วในช่วงที่ Miss Grand International จัดรอบชุดประจำชาติเนี่ยมันก็มีดราม่าที่ว่านางงามเมียนมาหลังจากที่เธอประกวดเสร็จนะครับก็ถึงกับเป็นลมเป็นแล้ง มันก็เลยทำให้คนเขมรเนี่ยออกมา ถมถุยกันอีกแล้วนะครับว่านี่แหละอยู่ประเทศไทยสงสัยจะลำบากแน่ๆคงจะเครียดจัดแล้วคงต้องทำตามกฎโน่นนี่นั่น จนทำให้เธอเนี่ยรับไม่ไหวอะไรแบบนี้นะครับซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเรื่องนี้น้าไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับคือชุดประจำชาติของเมียนมาเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบาก เพราะชุดที่เธอใส่มันจะเป็นชุดที่เล่นใหญ่เล่นโตมากๆนอกจากที่เธอจะใส่ชุดประจำชาติแล้วเธอยังมี prop ในการเข็นเหมือนกับเป็นม้าเหล็กออกไปตัวหนึ่งด้วยซึ่งไอ้ม้าเหล็กนี่แหละคือตัวปัญหาคือน้ำหนักมันหนักมากๆน่าจะเป็นหลักร้อยกิโล ทำให้เธอเนี่ยเข็นไม่ไหวนะครับและสุดท้ายก็เลยต้องปล่อยให้ม้าเนี่ยยืนอย่างเดียวดายส่วนเธอเนี่ยก็ต้องเดินออกไปเก๊กท่าสวยๆแล้วก็ประกอบกับว่าในช่วงประกวดเนี่ยนางงามเขาไม่ค่อยจะกินอะไรกันคือต้องคอยควบคุมน้ำหนักให้ตัวเองเนี่ยสวยที่สุดทำให้ในแต่ละวันก็กินได้แค่ไม่กี่แคลอรี่เท่านั้นน่าจะอยู่ในระดับ 300-400 แคลนี่แหละ แล้วมันก็สะสมมาเป็นเดือนๆนะครับเรี่ยวแรงก็เลยไม่ค่อยจะมีมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยสุดท้ายหมดแรงแทบจะเป็นลมเป็นแล้ง แล้วถ้าใครดูตอนที่เธอใส่ชุดประจำชาติเนี่ยจะเห็นได้ว่าเธอ acting เล่นใหญ่มากๆนะครับคือ inner เนี่ยมาเต็มซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็เลยทำให้เธอคงจะใช้ทั้งแรงใจและก็แรงกายจนหมดสุดท้ายพอหลังจากประกวดจบเธอก็ถึงกับต้องนอนแผ่กันเลยทีเดียวแล้วผู้ดูแลนางงามก็เลยต้องวิ่งโล่เข้ามาเอายาดมเข้ามาดูแลเป็นการด่วนนะครับส่วนถ้าจะถามว่าแล้วสรุปในวันนั้นเนี่ยใครได้รางวัลชนะเลิศชุดประจำชาติต้องบอกไว้ก่อนว่าเขายังไม่ประกาศนะครับ เขาจะประกาศอีกทีในช่วงวันที่ 25 ซึ่งก็คือวันสุดท้ายของรายการ Miss Grand International นั่นแหละ แล้ววันนั้นเนี่ยแน่นอนเราก็จะได้รู้ด้วยว่าใครกันนะที่จะเป็นผู้ชนะในรายการนี้ก็ลุ้นกันแล้วกันนะครับว่า น้องลินตัวแทนของประเทศไทยเราเนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูจากสถานการณ์และความน่าจะเป็นเนี่ยเอาตรงๆไม่โลกสวยนะตอนนี้กระแสตัวเต็งมันไปทางมิสจากเมียนมานี่หนักมากๆซึ่งถ้าหากได้ขึ้นมาจริงๆก็ต้องขอแสดงความดีใจกับประเทศเมียนมาด้วยกันละกันนะครับส่วนกัมพูชาก็คงจะสมหวังดังปรารถนาเพราะพวกเขาก็เชียร์มิสเมียนมาเช่นเดียวกันซึ่งอย่างที่บอกไปถึงแม้ประเทศของพวกเขาจะไม่มีสาวงามเข้ามาประกวดก็ยังอุตส่าห์โดดมาเชียร์มิสเมียนมาซะอย่างนั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่ามีคนเขมรหลายต่อหลายคนเนี่ยได้แอบมาส่องดูรายการ Miss Grand International อยู่เลย ทั้งที่ก็เป็นคนออกมาทำแคมเปญว่าให้แบนรายการนี้แถมยังมีการเชียร์ให้ประเทศเมียนมาชนะอีกต่างหากพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าถึงแม้ฉันจะเป็นคนกัมพูชาแต่ฉันขอให้กำลังใจนางงามจากเมียนมา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในรายการนี้ใครชนะก็เหมาะสมยกเว้นตัวแทนจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามองนางงามจากเมียนมาในชุดประจำชาติแล้วรู้สึกขนลุกทุกที คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอชมเชยกับแอดมินที่ยังอุตส่าห์โดดเข้าไปดูรายการ Miss Grand International ได้ ทั้งที่พวกเขาก็พยายามจะปิดกั้นเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านางงามพม่าลักษณะดูเหมือนนางงามจากเขมรมากๆเธอสวย และแน่นอนเธอน่าจะเป็นคนที่ได้มงกุฎ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าณปัจจุบันนี้ยังมีอินฟูเขมรที่ยังเกาะกระแสเรื่อง Miss Grand International อยู่ทั้งที่ก็เป็นคนออกมาทำแคมเปญให้แบนรายการนี้ไม่ใช่หรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นด้วยว่าปีนี้นางงามพม่าเธอจะต้องได้มงกุฎ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะให้สาวงามจากเมียนมารู้ว่าตอนนี้ชาวกัมพูชาทุกๆคนนั้นรักคุณ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเธอเก่งมากๆมิสเมียนมาในรายการนี้เธอทำหน้าที่ของเธอได้ดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาปิดกั้นเราพวกเขาดูถูกเราสารพัดต่างๆนานา แต่ยังมีอินฟูเขมรหลายต่อหลายคนและสื่อเขมรหลายๆสื่อที่ยังคงเกาะกระแสเกี่ยวกับรายการนี้อยู่ไม่รู้จะต้องการยอดวิวยอดไลค์อะไรนักหนา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันไม่สนับสนุนรายการมิสแกรนด์นี้อีกต่อไปแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าของเราเขาบล็อก IP เราทั้งประเทศ พวกเขาไม่รู้หรอกว่าพวกเราชื่นชอบรายการนี้มากแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารู้สึกเจ็บปวดมากๆเขาไม่เห็นคุณค่าของเราเลยเขาบล็อกพวกเราทั้งประเทศ แล้วพวกอินฟูเขมรกับพวกสื่อเขมรก็ไม่มียางอายเลยชอบลงข่าวแต่เรื่องของพวกเขา ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะณปัจจุบันนี้คือคนเขมรหลายๆคนยังคงต้องการที่จะดูรายการ Miss Grand International ครั้งนี้อยู่นะครับถึงแม้ปากของพวกเขาเนี่ยจะบอกว่าแบนๆไปซะเถอะไอรายการ Miss Grand อะไรโน่นนี่นั่นเนี่ยและหลังจากนี้รายการนี้ก็จะไม่มีประกวดในกัมพูชาอีกต่อไปนะครับแต่การกระทำที่ออกมาเนี่ยคือแม่งสวนกระแสทุกอย่างนะครับบอกจะบล็อกก็ยิ่งให้ความสนใจเช่นเดียวกันกับหนังไทยนะครับบอกว่าจะไม่ดูหนังไทยกันแล้วแต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนที่รอดูหนังไทยเรื่องธี่หยด2กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับก็งงกับตรรกะของคนเขมรเขาเหมือนกันนะครับนี่ว่าสรุปจะบล็อกหรือจะแบนหรือจะสนับสนุนเอาไงแน่วะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ